สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะเป็นการแก้ไขในเรื่องของเสียงสำหรับ อี พี ที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับเป็นวินาทีล้ม อี พี แรกนะฮะที่เกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งปัญหาที่ผมจะบอกกับทุกท่านนะครับหนึ่งก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการที่จะออกทริปต่างๆนะฮะจะเป็นในเรื่องของอ่ายารักษาโรคยาบรรเทาปวดนะฮะหรืออุปกรณ์ยังชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหรือเชือกนะฮะแล้วก็ความพร้อมของรถและก็คนนะครับอุปกรณ์ safety ที่ควรจะมีในการออกทริปในลักษณะของ Enduro เนี่ยนะฮะ จากที่เห็นที่ผมใส่นี่อาจจะเป็นหมวกกันน็อกถุงมือเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าหนังซึ่งถามว่าเหมาะสำหรับการออกทริปในลักษณะของ Enduro หรือเปล่านะครับก็ไม่ ไม่ไม่เหมาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่ได้มีการ safe อย่างที่ ทุกท่านเข้าใจนะฮะว่า แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมไม่ไม่ไม่พอนะฮะปกติแล้วชุด ที่จะใช้ในการ save ร่างกายของ Enduro เนี่ยนะครับก็จะมี สนับแขนนะครับ ถุงมือนะครับสนับเข่านะฮะเสื้อการ์ดนะครับ แล้วก็รองเท้านะฮะแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับซึ่งจะมีการ save ข้อต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะมากนะฮะแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ แล้วก็สภาพรถแล้วก็คนนี่ต้องมีความพร้อมในการเดินทางอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างรถเนี่ยก็ควรที่จะ มีศูนย์ที่มั่นคงนะครับส่วนรถคันนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดในเรื่องของคอนะครับซึ่งมันก็ทำให้ล้มได้ง่ายนะครับมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ได้อย่างที่ไม่คาดคิดนะครับถึงแม้เราจะขับช้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจเช็คก็คือสภาพรถเนี่ยจะต้องมีความพร้อมนะครับ ที่จะออกเดินทางเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นในเรื่องของยางรถนะครับเบรกนะฮะแล้วก็ ความเสถียรภาพของรถนะครับความมั่นคงนะครับคือสมรรถนะของรถเนี่ยจะต้องตรวจเช็คแล้วว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่ง อี พี นี้ผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับเนื่องจากว่า อี พี ที่ผมตัดลงไปก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาเรื่องของเสียงนะครับไม่มี ไม่ได้ตรวจสอบอย่างชัดเจนนะครับ
จะต้องระวังนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็จะมีการเช็ครถอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งจริงๆแล้วทริปนี้เป็นการเอารถที่มีการดัดแปลงนะครับแล้วก็ซ่อมบำรุงนะฮะ จากช่างช่างที่เอ่อเป็นช่างที่ประกอบรถประจำนะครับเป็นรถวิบากสไตล์แต่งต่างๆนะฮะคือ รถวิบากเนี่ยรถ Enduro เนี่ยครับสไตล์เนี่ยมันจะมีหลายแบบมากนะครับเป็นรถที่ เขาเรียกว่าปั้นขึ้นมาเองนะครับแต่งขึ้นมาเองนะฮะเครื่องยนต์อาจจะมีปัญหาบ้างนะฮะสมรรถนะรถอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเป็นรถที่ เป็นแนว Enduro ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราซื้อมา สำเร็จแล้วสามารถวิ่งได้เลยนะครับอันนี้ก็ทีมงานก็เช็ครถนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยมีความร้อนขึ้นสูงนะครับเป็นรถที่ประกอบมานะครับก็จะมาใช้ในไร่ในสวนนะครับซึ่งก็จะยังยังมีสมรรถนะที่ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เป็นรถของพี่เดี่ยวนะฮะซึ่ง ถามว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็หลายจุดนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เป็นการทดสอบรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับที่ไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็พอจะรู้ว่ารถคันนี้จะต้องแก้ไขตรงไหนนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของความร้อนนะครับเนี่ยนะฮะมีการพ่นน้ำใส่นะครับหม้อน้ำเพื่อที่จะลดความร้อนเนื่องจากว่า อุปกรณ์รถเนี่ยนะครับออกแบบมาไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ แล้วก็กระปุกที่ใส่น้ำก็เป็นปุกบีทาเก้นธรรมดานะฮะใส่แล้วก็มีการระเหยของน้ำนะครับออกไวมากนะครับเพราะจะเครื่องเนี่ยการหมุนเวียนของน้ำเนี่ยไม่ไม่ได้ดีเท่า รถปกติที่มีหม้อน้ำทั่วๆไปนะครับสองก็คือ มีปัญหาเรื่องการ ไหลเวียนของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งเชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องก็คือเบนซินนะฮะไม่ไหล คล่องตัว สักเท่าไหร่ทำให้เครื่องนี่ดับบ่อยนะฮะก็เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะ ให้รถใช้งานได้ต่อไปนะครับก็ เป็น อี พี ที่แก้ไขในเรื่องของเสียงนะฮะเราก็จะมาให้ท่านได้ชมนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเกิดได้ยังไงนะครับจริงๆแล้วก็คือรถเนี่ยล้อหน้าเนี่ยนะครับตกลงไปใน ร่องนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะวิ่งเข้าไปในร่องเลยนะฮะแต่วันนั้นเนี่ย ไม่ได้วิ่งลงไปในร่องนะครับวิ่งขึ้นเนินนะครับขึ้นเนินไปแล้วทีนี้พื้นที่เนี่ยมีความชันมากนะครับเราไม่ได้ตั้งหลักตรงที่ว่าพอล้อรถมันหักลงไปแล้วซุบ รถก็ล้มไปเลยพลิกไปเลยนะครับซึ่งขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปโดนส่วนไหนของรถนะครับก็พยายามดูบทหลายรอบนะครับว่าจะหาสาเหตุว่าทำไมถึงขาหักนะฮะแต่ก็เป็น อุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้ที่จะออกทริปในลักษณะแบบนี้นะครับจะเห็นว่าภาพนี้อาจจะมีความเร็วนะครับอันนี้ผมสปีดในเรื่องของวิดีโอนะครับแต่ก็อยากฝากไว้ว่า อย่าประมาทนะครับถ้าเป็นไปได้ตั้งสตินะครับก่อนที่จะสตาร์ทรถนะฮะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะฮะและก็เป็นในเรื่องของความสบายใจของ ทุกท่านที่เดินทางไปร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับสิ่งแรกที่เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับทุกท่านจะต้องมีสติแล้วก็ดู
เฮ้ยรถล้มรถล้ม
ตัวเองให้ดีครับสำรวจร่างกายนะครับอันนี้ของผมนี่ก็ขาหักนะครับ
รถล้มรถล้ม
ก็จะทำกระทำการเรียกทีมงานกลับมานะครับเพื่อที่จะทำการปฐมพยาบาลนะฮะเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ กระดูกเคลื่อนหรือเจ็บมากกว่าเดิมนะครับ สำหรับ อี พี นี้เป็นการแก้ไขในเรื่องของเสียงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปต่อไปนะครับ